วันนี้นะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับพี่ๆกลางป่ากลางดง นะครับ มีน้ำให้เล่นด้วยนะครับพี่ๆนะ คือสุดยอดมากน้ำหลากหลาย คือ สุดยอดเลยพี่ๆวันหยุดของผม สุดยอดลูกพี่สุดยอดเลย โอ้ น้ำตก ไหลเย็นสบายครับวันนี้มาพักผ่อนครับผม วันนี้ผมเที่ยวนะครับพี่ๆนะรู้สึกว่า มันไปแล้วนะพี่ลูกพี่ ดูจากการพูดของผมก็รู้นะครับลูกพี่นะ ก็ พาน้องมากิน ข้าวนะครับพี่ๆใต้แสงเทียน นะครับก็อาจจะร้อนๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าน้องหน้าตาดุดันมาก นะครับนะ ก็พามากิน ใต้แสงเทียนอยู่ที่ แคมปิ้งนะครับพี่ๆนะครับนะโอ้โห วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้นะครับ ผมก็พา น้องๆมากินข้าวภายใต้แสง ไฟแล้วก็สายฝน อยู่ที่เขาใหญ่นะครับพี่ๆนะกลางเขาใหญ่เลย นะครับก็ น่ากลัวมากนะครับพี่ๆวันนี้พาน้องๆมากินข้าวผ่าน ใต้แสงไฟนะครับพี่ๆนะ ดูหน้าน้องนะครับพี่ๆดุดันมากเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ เก็บบรรยากาศการท่องเที่ยวมาฝากพี่ๆนะครับผม ต่อครับพี่ๆมาละเคลื่อนไหวนะครับ